ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชน แก้วดวงธรรมวัดป่ารัตนโชติมณีแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยธรรมเตโช ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการยาสีฟันตราดอกบัวบาน ลูกอมตราจิงโกะ ยาธาตุน้ำขาวตาลมรำเพย คลื่นนี้จะเผยแพร่ข่าวสังคม เพลง กิจกรรมสาธารณะ หน่วยงานธุรกิจ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับสถานีแก้วดวงธรรมนะครับสำหรับใครที่นะครับชอบในด้านของการฟังข่าวสังคมนะครับเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองนะครับศาสนาเรื่องราวต่างๆปรัช ปรัชญาทัศนคติอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะฟังกับช่องเราได้ช่องเรานะครับมีในส่วนของเพลงนะครับเพลงที่จะเปิดให้กับ สาธุชนฟังนะครับ เป็นคล้ายๆแบบผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับแต่ว่ากิจกรรมทางสาธารณะที่เราจะประกาศออกไปมันก็จะเกี่ยวข้องกับวัดข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับวัดนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้นะครับคือกิจกรรมสาธารณะคือการทำงานร่วมกันแบบ ให้เกิดความสามัคคีนะครับในหมู่คณะนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสปอนเซอร์นะครับหน่วยงานธุรกิจนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนคลื่นของเราอยากโปรโมทนะครับธุรกิจของท่านให้ ดำเนินไปด้วยความคล่องแคล่วนะครับดำเนินการไปด้วยการค้าขายดีความร่ำรวย การชักจูงลูกค้าที่จะมาจากจุดต่างๆนะครับทางคลื่นของเรา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของคลื่นเรานะครับก็เป็นยาสีฟันตาดอกบัวบานนะครับ ก็ในส่วนของยาสีฟันตาดอกบัวบานนะครับ มีสารนะครับโซเดียมฟลูออไรด์นะครับ ก็จะดีในส่วนของการปกปักรักษาฟันนะครับสรรพคุณก็อย่างที่เรารู้กันดีว่า มีเกลืออนูเล็กเข้มข้นช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นปากช่วยทำให้ เหงือกดีนะครับ คิว เท็น ดูแลสุขภาพเหงือกและฟันนะครับมีสาร ดี พี จี เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดีมีสารฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุ ช่วยให้ฟันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ลูกอมตาจิงโกะก็เป็นในด้านของการขบเคี้ยวทั่วไปและอร่อยอย่างนี้ก็จะมีความอร่อยในด้านของการอมการเคี้ยวก็จะมีความอร่อยโดยแน่นอนนะครับและยาธาตุน้ำตากระต่าย